คลิปเมื่อวานนี้มันสนุกมากเลยใช่ไหมครับโอ้โหพวกล่องตูดว้าวเลยใช่ไหมครับ โคตรว้าวเลยไหมครับถามนะครับ โอเคครับโอเคครับครับครับขอบคุณครับแล้วเจ้าตัวครับเจ้าตัวคิดว่ายังครับ
ผมไม่ว่าสัมภาษณ์นะครับ
โอ้เจ้าตัวงอนนะครับโอ้โหซึมเศร้าจากอาการเมื่อวานนี้ แล้วคุณนะครับ คุณนะครับ คิดว่ายังครับ
โอ้ยถ่ายอ่ะมึงไม่รอดแน่อะไร
คิดว่า เฮ้ยจะกดปิดเครื่องทำไม
คอยทิ้ง โอ๊ต
เอาครับ
ถ่ายตูดถ่ายตูด
คุณทำไมครับขอตุ้มนะครับขอตุ้มนะครับ
ถ่ายตูดถ่ายตูด
เด็กหญิงแพรวพลอยได้ทอดทิ้งเด็กชายณสิงห์รัตน์ไปแล้วครับ
พลอยจริงเหรอ
จะถ่าย
อ้าวทำไมครับขอทอดทิ้งผมแล้วครับ ขอทอดทิ้งนะครับก็ดีดีกว่าต้มทิ้งแล้วกันนะ
ก็ดีเหมือนกันล่ะครับ
โอ้ยครับผมต้องขอโทษนะครับเรื่องเมื่อวานที่เกิดขึ้นนะครับลองตูดีคุณมันว้าวจัดครับโอ้โหจนมีคนมาเติมกดไลค์1คนด้วยครับแล้วก็มีคนดู8คนเองครับโอ้โหนี่เพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อวานนี้เอง <laughs> โอเคครับคุณครับคุณครับคุณจะมีอะไรฝากส่งท้ายอีกไหมครับ
ห่วย
อ้าว
ไอ้เหี้ย โอเคกำลังซัดกันแล้วนะครับส่วนหายไปได้ออสทั้งภาค
เออ ไม่เกี่ยวครับคน
เอาลบออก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 เดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวหามุมให้เดี๋ยวหามุม
กล้องไม่เกี่ยวครับตากล้องไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยวกูไปตัดต่อได้เดี๋ยวไปตัดต่อได้
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ลบออกถ่ายใหม่ลบออก
กูไม่ขายประกันให้กูแล้ว
เดี๋ยวไปตัดต่อได้ ไม่ขายมันก็ต้องขายดิ
ลบออกลบออกลบก่อนเอาลบออกเดี๋ยวถ่ายเองเดี๋ยวเป็นคนถ่ายเองลบออก